จริงๆเรื่องนี้ผมไม่ค่อยอยากจะพูดนะเพราะจริงๆผมได้พูดไปแล้วและผมเชื่อว่าจบแล้วในตอนที่ผมเข้าไป ให้สัมภาษณ์หรือไปนั่งออกรายการพร้อมกับคุณรัชนกนะครับผมได้พูดในที่ช่อง3ผ่านทาง คุณสรยุทธ์เป็นที่ชัดเจนว่าการที่พวกเราจะทำอะไรอย่างกรณีการที่จะสั่งจัดทำปฏิทิน มันไม่มีใครหรอกครับที่จะคุณจะวางแผน3 เดือน5 เดือนแล้วมันได้ มันไม่จบ เพราะฉะนั้นการวางแผนมันต้องวางแผนล่วงหน้ากัน1 ปี สมมติว่าหมดปีนี้ปั๊บเราต้องวางแผนต่อว่าในปีหน้าเราจะทำอะไรถูกไหมผมถึงบอกว่า ในการ ให้ข้อมูลในวันนั้นนะครับผมบอกว่า ถ้าจะทำประชาพิจารณ์นะครับก็ทำประชาพิจารณ์เฉพาะปี 70 ก็คือทำประชาพิจารณ์ในตอนนี้แต่ไปใช้วันที่ 1 มกราคมปี 2570 แต่ทำในปี 2569 ก็คือทำปีหน้าแต่เราจะต้องทำประชาพิจารณ์ในปีนี้เพื่อการที่จะไปทำการจัดซื้อจัดจ้างในปี 69 เพื่อจะได้ใช้วันที่ 1 ปี 70 คุณบอกว่าเอาทำไมไม่ทำปี 70 ก็วันที่ 1 มกรา ปีวันที่ 1 ปฏิทินคุณจะใช้กลางปีเลยคุณจะใช้ปลายปีล่ะคุณต้องใช้ อย่างช้าสุดวันที่ 1 คุณต้องส่งแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่จะทำปฏิทิน2 เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีคุณต้องปล่อยออกแล้วของ ไม่งั้นสิ่งที่คุณผลิตมาเท่ากับไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย คุณจะต้องมีทำการจัดส่งออกไปตั้งเท่าไหร่76 จังหวัด ไม่ใช่ ปฏิทินเราแจกเฉพาะในกรุงเทพมหานคร ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ถึง 12 ล้านคน ก็ต้องบอกนะพวกนี้บุคคลเหล่านี้เป็นแรงงานนอกระบบหรือแรงงานอิสระ ซึ่งเขาไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรุงเทพทั้งหมด มันตั้ง 12 ล้านคนเพราะฉะนั้นเขาอาจจะอยู่ตามหัวเมืองตามชนบทหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมไม่เถียงหรอกครับ การที่พวกคุณสุ่มประชาพิจารณ์ คุณบอกว่ามีคนที่ไม่ต้องการ 61 ถึง 62% แต่ไอคนที่ต้องการ 36% แล้วก็ถามว่าแล้วไอ้ 30% นี้ไม่มีหัวจิตหัวใจเหรอ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปดูอะไรที่เป็นสิทธิของเขาที่เขาจะควรจะได้รับเหรอ จริงๆเรื่องนี้ผมไม่อยากจะออกมาพูดนะเพราะอะไรครับพอออกมาก็กลายเป็นว่าผมออกมารับแทนประกันสังคมอีกแต่นี่ผมกำลังรีเฟอร์ว่าสิ่งที่ผมให้สัมภาษณ์ในวันนั้นคือ เราจะทำประชาพิจารณ์ใน